โอ้ ต้นนี้ก็เป็น ต้นที่เรามารีวิว ครั้งก่อนนะ ต้นหน้าตายย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะ วันนี้ทำ คลิปที่สามของต้นนี้นะ อี พี สามของต้นนี้ ดูสิครับ มัน เรากระเทาะเปลือกออกนะ ทาครั้งแรกมันก็เปลือกเปลือกมันก็จะสร้างเปลือกมาข้างในนะดันเปลือกเก่าที่มันติดเชื้อราออกมา อันนี้มันมายังไงก็ไม่รู้ จากยางหน้าตายนะ ไม่มีอะไรหรอก มันคงจะไหลเข้าไปเพราะฝนตกครับหน้าฝน แต่มันสร้างเปลือกใหม่ออกมาได้ได้รวดเร็วนะ ดูคลิปเก่าๆมันจะ มัน คือมันอ้วนนะข้างในมันอ้วนนะ เป็นมีเนื้อ เนื้อไม้สร้างได้แล้วได้เร็วเนื้อไม้ข้างในแล้วก็จะดันเนื้อไม้เก่า เนื้อไม้เก่าออกมา ดันออกมานะ เนี่ย จิ้มตรงไหนมันก็มีตรงนั้นแหละเนี่ย ดูดิอ้วนเลยนะ นี่เดี๋ยวเราไป กระที่แล้วไปกระเทาะออกแล้วก็ทา ทาน้ำหมักนะ มันก็ บางทีโดนมีดที่เรากระเทาะออกเนี่ย มันไปโดนผิวมันมันก็ไหลเยิ้มออกมาเลย นี่มันสร้างเปลือกได้ได้ไวนะครับ สร้างเปลือกใหม่นะข้างในนะแล้วก็ดันเปลือกเก่าออกมาได้ไวมาก ติดลวด นี่ฮะ ดูเลยนะครับ จิ้มตรงไหนก็มีตรงนั้น คิดว่าไม่นานฮะเปิดกรีดได้สบาย กรีดตรงนี้มันจะเปลือกบางนะอาจจะต้องมาหา หาผิวใหม่กรีดนะอย่างแถวเนี้ยฝั่งเนี้ย รอเนื้อใหม่มันอ้วนๆออกมานะ มันก็จะสวยงามกว่านี้เยอะนะครับ จิ้มดูเลยนะครับ อันนี้เนื้อใหม่นะ เห็นไหม เนื้อใหม่ โอ้ จิ้ม ต้นนี้ยังไม่ได้จิ้มเลย อาทิตย์ที่แล้วนะ แค่แค่ไอ้พวกเนี้ยรอยพวกเนี้ยมันคือ ทา แกะ แกะ แกะเปลือกออก แกะเปลือกออกแล้วก็ทา ทาครั้งที่สองนะอาทิตย์ที่แล้ว ใช้การทาดู ไหลจนน่าสงสารเลยนะครับ พิสูจน์ได้แล้วนะครับว่ายางหน้าตายเนี่ย มันหายได้นะฮะ อี พี สามครับวันนี้ ต้นเนี้ย ต้นที่ติดถนนเนี่ย ก่อนนี้นี้ ก็มันไม่มีอ่ะซึม ไม่มีอ่ะแทบจะซึมก็ยังไม่มี ติดถนนเนี่ยครับต้นเนี้ย อี พี สามนะ อี พี เนี้ย ก็อัปเดตไปเรื่อยจนกรีดได้เต็มถ้วยนะครับ เราจะอัปเดตไปเรื่อยๆแหละครับตัวนี้รักษาให้ดูนะฮะว่า ยางหน้าตายถ้าพ่นด้วยน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะ หายทุกต้น มันจะอ้วนนะมันอ้วนเลยมันดันเนื้อเก่าออกมานะครับ จิ้มตรงไหนก็มีตรงนั้นนะครับ นี่ต้นนี้เพิ่งจิ้มเมื่อกี้เนี่ย ต้นเปียกด้วยนะไหลออกมาน่าน่าสงสารเลย ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ